บ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถตรวจและมัดนระวังอันตรายขณะก้าขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถตรวจพิเศษขบวนที่3 7เศและขบวนรถตรวจพิเศษขบวนที่4 5ห้า ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพัตยสุดปลายทางสถานีสุงไหงโกลกและสถานีปดังเบซาขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบรนไัยทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วได้หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางรั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท,าท่าน